สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกมาชวนเพื่อนๆนะคะ ดูแลผมกันค่ะทำเฮนน่าเปลี่ยนสีผมขาวนะคะ ให้เป็นผมดำนะคะ ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ ในกระทะที่ตั้งไฟนะคะ เพื่อให้เฮนน่าคายสีนะ จะได้ไม่มีปัญหานะคะว่าเฮนน่านะคะ ไม่ติดนะคะ ซึ่งวิธีนี้จะช่วยเฮนน่าติดได้ไวมากๆนะคะ เราก็ นี่นะคะผงเฮนน่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ สีเขียว แต่เรานะคะจะต้องให้มันคายสีให้มากที่สุดนะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ใส่ คั่วด้วยไฟต่ำนะ แล้วก็ใส่นะคะผงใบเตยแห้งนะคะ2 ช้อนข้าวนะ ซึ่งผงใบเตยแห้งวิธีทำนะคะ อยู่ในคลิปใต้คลิปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราคน ให้เฮนน่ากับใบเตยเปลี่ยนสีนะคะ เหมือนคั่วค่อยๆคั่วนะ เฮนน่ามันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีแบบ สีออกสีดำนิดนึงนะคะ ซึ่งการที่เฮนน่าออกสีดำเนี่ยจะช่วยเราได้เลยนะคะ ในแง่ของที่ว่า จะดึงสีจากเฮนน่าได้มากที่สุดนะคะ นี่นะคะ กลิ่นเฮนน่าจะหอมมากๆเลยนะ นี่นะคะ คั่วนะคะ ประมาณ5 นาทีนะคะคั่วใจเย็นๆนะ คั่วแล้วต้องพักไว้นะคะ คั่วอย่างเงี้ย เหมือนเราคั่วพริกคั่วเกลืออะไรอย่างเงี้ยว่าไปนะ เหมือนคั่วมะพร้าวนะคะ เห็นไหมสีมันจะเริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเมื่อกี้สีเขียวนะคะ ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะ เปลี่ยนสีแล้วนะคะ พอเฮนน่าเปลี่ยนสีปั๊บหยุดนะคะ หยุดมือแล้วก็เราก็ไปเตรียมนะคะ ในส่วนของเจ้า กาแฟกันนะคะ วิธีนี้นะคะจะทำให้ผงเฮนน่านะคะ ติดสม่ำเสมอนะคะ และที่สำคัญนะคะ อยู่ได้นานติดทนนะ วิธีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของผงกาแฟกัน โดยที่เราจะต้องไปต้มน้ำให้เดือดก่อนค่ะ พักส่วนนี้ไว้ค่ะ นะคะ เรามาเตรียมในส่วนของกาแฟกันนะคะ โดยที่เราจะใช้น้ำเดือดเลยนะคะ เพื่อที่จะชงกาแฟนะ น้ำเดือดลงไป กาแฟนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ วิธีนี้นะคะ ย้อมติดนานนะคะ ปิดผมขาวได้นานมากๆเลยนะคะ หลายคนเจอปัญหาทำเลยค่ะ ชงกาแฟนะคะ คนให้ นั่นเลย ค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เราเอาส่วนผสมของเฮนน่า ที่เราคั่วเรียบร้อย เห็นไหมด้านล่างมันจะดำมันต้องไหม้ๆอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะเฮนน่านี่คือเต็มที่แล้วอย่างเงี้ย คือมันจะติดจิตดีมากถ้าลักษณะอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเอากาแฟที่ละลายทิ้งไว้นะคะ คนให้เข้ากัน นะคะ นุกทำเยอะนะเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะผมนุกอะมีปัญหาเขาเรียกอะไรนะ ผมนุกยาวมากนะคะยาว ยิ่งยาวต้องใช้เฮนน่าเยอะนะบอกเลย เพื่อมันจะได้ทั่วหนังศีรษะนะคะ มันจะได้เนื้อครีมข้นๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราใช้แล็บนะคะปิดเฮนน่าไว้นะเพื่อที่จะให้ทำปฏิกิริยาได้เต็มที่เห็นไหมสีมันเปลี่ยนทันทีเลยเห็นไหมคะ เพราะว่าเราไปคั่วก่อนนะคะมันก็จะได้สีดำนะคะมากขึ้นไม่เป็นแดงนะ คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวนุกจะแรปไว้นะคะประมาณนะคะ ขอใส่เพิ่มอีกนิดนึง ที่เหลือนะคะนุกก็เก็บไว้นะคะ ใช้ในครั้งต่อไปนะนุกคั่วทีละแค่นี้แหละประมาณนี้นะคะ ถ้าใครผมยาวแนะนำใส่เฮนน่าเยอะกว่านี้นะคะ มันทำได้บ่อยตามที่ต้องการยิ่งทำบ่อยอาทิตย์ละครั้งเนี่ยคือผมเนี่ยแทบจะไม่มีนั่นเลยนะแล้วผมมีน้ำหนักมากนะคะผมจะสวยมากๆเลยนะคะ คือ เราอายุเยอะๆเนาะก็อะไรที่เป็นธรรมชาติจะดีสุดนะคะเดี๋ยวเราจะเอาแรปทิ้งไว้นะคะ ค่ะทีนี้เราก็จะแรปทิ้งไว้นะคะประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาจัดการผมกันค่ะทีนี้นะคะเราก็จะได้อย่างนี้แล้วเนาะทีนี้นะคะเราเอาออกเลยจ้า และใส่ในส่วนของโยเกิร์ตรสธรรมชาติไปนะคะเราก็ใส่โยเกิร์ตรสธรรมชาติไปนะ ค่ะทีนี้นะคะเราก็คน เจ้าโยเกิร์ตนะคะให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำนะคะผมกัน นี่นะคะ ไหมมันจะได้เนื้อนะคะอย่าเหลวจนเกินไปและก็ที่สำคัญนะคะอย่าข้นจนเกินไปนะคะ เราจะได้เนื้อประมาณนี้นะคะหรือนะคะเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมผมกันนะคะซึ่งระหว่างนี้นุกจะต้องไปสระผมนะและนะคะให้ผมแห้งเทคนิคการทำเฮนน่านะคะก็คือไล่จากปลายผมนะคะส่วนที่หงอกที่สุดนะคะมาก่อนค่ะและพอกให้หนาที่สุดนะคะไม่ให้มีร่องรอยของการที่ว่าไม่เหลือเลยนะก็คือพอกให้หนาที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะโดยการแบ่งผมเป็นชั้นๆนะคะซึ่งของนุกเองเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยคลิปที่นุกทำไว้เนี่ยมันหายนุกก็เลยเอาคลิปที่ทำคุณเอให้แต่ลักษณะการทำก็คล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวเราไปหมักกันต่อนะคะโดยการใช้การแพ็คนะคะเพื่อที่จะเหมือนกับทำการ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้ฟิล์มหดนะคะ มาร์กไว้เลยนะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ ซึ่งตอนนี้เฮนน่าจะทำงานเต็มที่มากๆนะคะ เดี๋ยว 30 นาทีหลังจากนุ่งมาร์กไปนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าผมจะเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ หลังจากไปดูมาแล้วนะคะ สีผมนะคะจะออกค่อนข้างสีแดงนะ แต่ถ้าเราอยากให้ได้สีดำนะคะ ก็ต้องใช้ indigo นะคะทำซ้ำอีกประมาณแช่ทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งในคลิปหน้านุกก็จะมาทำให้ดูกันนะคะ การทำเฮนน่าผมเนี่ยช่วยได้นะคะ ถ้าเกิดใครที่มีอาการแพ้สารเคมีนะคะ จากการย้อมผมนะคะ รวมถึงคนที่กลัวการเป็นโรคมะเร็งมากๆ และการทำเฮนน่านะคะ จะทำให้ผมเราเนี่ยมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ปัญหาเรื่องหนังศีรษะหมดไปแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะนะคะในเรื่องของรังแคนั่นเองค่ะ ก็ลองกันไปทำกันดูนะคะ อะไรที่เป็นสมุนไพรธรรมชาติดีแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน